สวัสดีครับ ก็ถึงน้ำตกเก้าชั้นกันแล้วนะ อันเนี้ยเราอยู่กันที่ชั้นสอง ถ้าเราจะไปชั้นสามอ่ะก็อีกหนึ่งพันสี่ร้อยเมตร
Okay.
เราก็ถึงชั้นสามกัน แต่ว่าจากชั้นหนึ่งมาชั้นสองเนี่ยประมาณร้อยกว่าเมตรเอง มันไม่เยอะ แต่เดี๋ยวเราจะทำพิชิต ถ้าเกิดว่าไปถึงชั้นเก้าทั้งหมดระยะทางสี่กิโล ดูว่าจะถึงไหม อันนี้ที่แรกนะ ไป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 ชั้นเก้าชั้นเก้าเอามาถึงแล้ว <laughs> ไปไปใช่เหรอวะตากล้องกูแบบเดินหน่อยกันเอ้ยเฮ้ยเดี๋ยวทางดีไม่หรอกครับทางนี้
ทางนี้อะทางดีมึงจะไปทางนู้นทำไม
เอาทางไม่ดี เอาไหน
เอาแล้วแต่เอาทางนู้นก็ทางนู้น
ไอ้ไม่ต้องท้าทายแต่เดินช้ารอรอเพื่อนก่อนเดี๋ยวรอเพื่อนก่อนนี่ถึงก็ถึงชั้นสามแล้วเนี่ย
โอ้ยังไม่ถึงพันสี่ร้อยเมตรเลยมึงเพิ่งเดินมาได้ยี่สิบเก้าเองไง
เหรอ นี่ให้ให้กล้องกล้องกล้องดูเนี่ยดูพื้นข้างหน้าดูพื้นข้างหน้าเฮ้ยดูทางโคตรแจ๋ว
เดี๋ยวก่อนดิ
ลงไงวะ
เดินช้าให้ผมนำไปไกลๆก่อน
เร็ว
เอาจิบหายแล้วขึ้นยังไงวะ
ไปไปไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลงไงเฮ้ยมันมันไปได้นี่ไงมีทางเล็กๆไม่มึงก็ไปทางไหนใช่ทางมึงอะใช่เหรอไม่ใช่คือทางมึงอะใช่เหรอมึงดูไหมดูไหม
กระโดดกระโดดกระโดด <laughs> ภูมิต้องเดินนำนะจริงๆอ่ะ
มาตามมาตามมาตามมาใกล้ถึงชั้นสี่ยังชั้นสามยัง
ยังยัง
รอเพื่อนก่อนรอเพื่อนก่อนเอาจริงว่าเราจะเดินถึงชั้นบนไหมถึงไหมสี่กิโล
กูเฉยๆกูสบายแค่สี่โล
ทิ้งทิ้งคนนะเปล่าทิ้งปะ
นี่นี่ใกล้ๆนะต่อทิ้งแล้ว
เดี๋ยววะ
นี่ไงเนี่ยเอาไม่ใช่เหรอ <laughs>
นี่แค่นี้ นี่ครับมีเรื่องท้าทายว่าใครจะข้ามฝั่งนู้นได้ไหม ก็คือมีจะมีขอบหินตรงกลางนะ ถ้าเรายอมเปียกก็คือเดินเหยียบไปถ้าเราไม่เปียกก็คือต้องกระโดดข้ามไปนะดูว่าจะข้ามไปได้กี่คน พากล้องข้ามไปก่อน เยี่ยระวังด้วย เอาเอาไหนดีวะ พี่ที่แล้วยังยัง
เป็นไงครับ
พิชิตครับผม ลองดูเพื่อนๆเอ้าผู้เด็กติดเกาะ เราดูว่าจะพิชิตกันได้ไหมเดี๋ยวขอดูกล้องหลังด้วยหน่อย
ถือถือ ถืออันนี้
ข้ามมาแล้วสองครับ อีพานัดไปด้วยพี่ เดี๋ยวเพิ่งช้อน เดี๋ยวเรื่องมึงเนี่ย เฮ้ยลองลื่นนะนะ
นะเปลี่ยนรองเท้าเลย ถอดรองเท้าเลย
พี่จับไว้จับไว้พี่จับมือนัดไว้ เออเร็ว แอมมันสบายอยู่แล้วมันพิว
อุ้ยตอนนี้ปึ๊ดนี่กล้องนะ
เออถ้าลื่นแอมฮาเลยนะ เฮ้ยมันลื่นนะเว้ยเฮีย
นี่มันมันสุดเลยเนี่ยไอ้ภู
ยัง
นี่ไง
นี่ไงดูทางดิ ดูทางขวากหนามข้างหน้า มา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 ไปครับต่อครับพิชิตต่อ ไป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  ตะกล้องดูทางด้วยตะกล้อง เอ้ยตะกล้องถอยหลังเดิน ระวัง
กูว่ากล้องได้ตก
ระวัง เป็นห่วงกล้อง
ไม่เป็นห่วงกูได้เลย
มาเร็วมาเร็ว ตามมาตามมาเฮ้ยเชี่ยระวังลื่น
ไม่เล่นไม่เล่น
เฮ้ยทางนี้ไหมล่ะแล้วมันอันตราย
ก็ให้มึงเดิน
อ๋อโอเคโอเค เหมือนแบบเดินผ่านไป
คราวนี้เรามึง
เฮ้ยไปไงวะ มีทางทางนี้
อะไรนะ
มีทางนี้ไปได้
นั่นมาทางทางเด็กเดินปะ ทางผู้ใหญ่เดินทางนี้ปะ
เฮ้ยเปลี่ยนไม่ไป
ผู้ใหญ่เขาเดินทางนี้ปะ
ไปข้างในนี้
นั่นมันทางเด็กเดิน
เฮ้ยมันอันตรายตรงนี้ว่ะเอาอีกนึง
เอ้ยแต่ถ้ากูไปนี่กูจะไปไงต่อวะ
นี่ไงไม่ทันมาตามมา
แอม เป็นมึงมึงจะไปทางผู้ใหญ่หรือทางเด็ก เออนี่ เขาไปทางผู้ใหญ่เห็นไหม
ไหนวะ
นี่ทางผู้ใหญ่เดิน
เอาไปก็ไปไปเอา เฮ้ยเดี๋ยว
นี่มันทางเด็กเดิน
นำ นำคนนึงเนี่ยกูไปไม่ถูก
อ่าถือถือ
เดี๋ยว เอามือกล้องไปด้วย มึงถ่ายถ่ายทางเอากล้องไปด้วย
กูไปกูยังต้องเอากล้องไปอีกเหรอ อ่าดูดูแอมทำให้
เขามันไม่มีน้ำ
เอา
เขาเหรอ
ไปทางง่ายๆเนี่ยทางเนี้ยทางเนี้ยนะ ว่าวันนี้ต้องมีคนเปียก เฮ้ยอย่าตามแอมไปมันไปไม่ได้ ต้องออกนู่น
น้ำมันไม่สวย
ไม่ได้นะ ร้อนมาก
ใช่ผมเลย
อ่า
ไม่ไงวะ
เหยียบเหยียบก้อนนี้ อ่าถือถือถือกล้อง
อ่าเอาไปช่วยหน่อยไปช่วยหน่อย ระวังระวังเออ เฮ้ยกล้องฝั่งนู้นมันยืนนิ่งจังวะ นะ เอากูว่าจริงว่าทิ้งถุงเป๊ปซี่เหอะ ถุงเป๊ปซี่ โอ้ โหโกผมมากเลย รับดิรับดิ พี่รับต่อพี่รับต่อ เฮ้ยมึงทำมาเร็วเอาดูตากล้องดูตากล้องเอาเอาเอาเจ๊พี่เลนพี่เลน แอมยา เออกระโดดหินเนี่ยแล้วก็ไต่ข้ามขอบมา กล้อง เป็นห่วงกล้องเป็นห่วงกล้อง
มันหมดยางแล้ว
แอมรองเท้าหมดยางแล้วมึงไม่ไปซื้อคู่ใหม่
และถอดรองเท้ามีถุงเท้าโคตรลื่นเลย
ดู
ร้อนใช่ไหมไม่ได้ทิ้งเลยนะกลัวปากมาก
เดี๋ยวเดี๋ยวมันมีถังขยะชั้นสามอีก แปดเก้าร้อยโล
เฮ้ยนี่น้ำอังสุดท้ายยังไม่กินเลยนะ
อีกแปดเก้าร้อยเมตร
มามามา
กูปีนเขาตั้งแต่
เฮ้ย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 ตากล้องกูไปไป
แล้วก็ ทำชั้นสามไปชั้นสี่
ที่จริงอ่ะตรงนั้นอ่ะเดินได้กูไปดูแล้วเมื่อกี้
ก็เดินหน้ากูบอกแล้วตรงนั้นชันกว่าอ๋อข้ามกลับข้ามกลับ
ไอ้น่าจะตาย
เอาเข้าหน้าเข้าหน้าเข้าหน้า
น้ำตกกูไม่ไหว
เฮ้ยระวังเศษหินนะเศษหินมันแบบลื่น
กูรอไม่ไหวกูต้องข้ามมานะเพื่อมาช่วยข้างหน้าพี่ดัง
เร็วเร็วอย่าช้า
ผู้
ฮะ
รองเท้าคู่ใหม่
ไม่ดีมั้ง
ไอแอมก็ขยันพากูเดินทางไม่ดี
มันเหนื่อยดีอะได้ออกกำลังกาย ดีนะที่กูโยนเสื้อยีนไว้ที่รถ
แต่กูไม่ได้โยนกับมึง
ไม่เหนื่อยไม่ใจเลยว่ะเพื่อนใส่กันทุกคนมึงเห็นไหม
ยี่สิบเอ็ดออนนะ
อ้าวคอนเซปต์อะ คอนเซปต์อะ
จบแล้วกูอะไรวะไม่น่าเชื่อเลย
แอม
เดี๋ยวจำไว้เดี๋ยวจำไว้
คำพูดกู
ไม่เดี๋ยวจำไว้เอา
โอ้ยคำพูดคนอื่นมาพูด
เสียงเพลงวะ
เฮ้ย ตัวหนีบมึงเห็นปากมาไหมเนี่ย เดี๋ยวนะคนพกตัวหนีบมาด้วยอ่ะ
เพราะว่า มีเสียงเพลง
กูก็ว่ากูไม่มีอารมณ์เปิดเพลงตอนนี้
กี่โลวะ
ใกล้ถึงแล้ว ตอนลงเราลงไงตอนลงอ่ะ
ค่อยๆเดินค่อยๆเดิน
นี่เรายังไม่ได้ไปปีนปีนถ้ำเลยนะ <laughs> อย่าโดนตัว
ค่อยๆเดินดิเฮียกูเดินถอยหลัง
ไม่ไหวพี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแอมแอมซ้าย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  ซ้าย adventure กว่าแอม ได้
เขามีทางลงอ่ะ ไม่รู้ไปได้หรือเปล่า
เขาแค่บอกระวังลื่น
เขาให้โดดหรือเปล่าวะ
เฮ้ยไม่ใช่
เดินได้ปะวะดูดิ
เดินได้นี่ไงทางขึ้น
เดินได้เดินได้สวยมากมาเร็วพี่ นี่มานี่ พี่มาเร็ว เร็วพี่ หายไปพี่ก็ได้ แต่วิวนะกูเฮ้ยโอ้โหตากล้องกูเดินข้างหลังไหม
อะไร
มันขึ้นไม่ได้ เฮ้ยมันขึ้นได้นะเนี่ย
ถือดิ
เห็นเห็นตรงนั้นป่ะตรงกระโดดตรงนั้นอ่ะ เราเราหยุดถ่ายก่อนไหมเจอกันทีชั้นดูเลยมันไม่ไหวอ่ะ เดี๋ยวกลับก่อน เดี๋ยวขออนุญาตหยุดถ่ายก่อนนะเดี๋ยวผมไปเจอที่ชั้นสามนะ หนึ่งจุดสี่พันเมตร แล้วเดี๋ยวเราจะดูว่าชั้นสามเป็นไงเพราะว่าดูดูทางอ่ะทุกคนมันเป็นแบบยากมากอ่ะถ้าเกิด ถือไปถือไปถ่ายไปอ่ะมันจะแบบไม่ปลอดภัยแน่เลย แล้วก็เดี๋ยวเจอชั้นสามโอเคบ๊ายบาย
โอเคครับบ๊ายบายครับ
บ๊ายบายกล้องหน่อยเออ